สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทักทายนะคะ นี่เรามาเอาแหนเป็ดนะคะแหนเป็ด แหนเป็ด เป็นอาหารลดต้นทุนค่าอาหารเป็ดของเราเพียบเลย เพียบ เย้ บรรยากาศดีมาก ไม่เอ่ย ห้อยขาได้ด้วย มากับเรานะคะ